สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ สสคลำพูน Channel วันนี้เรามาติดตามข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเด็นข่าวมีอะไรที่น่าสนใจนั้น เราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นางสาวศิริลักษณ์ ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน มอบหมายให้ นางสาวชฎาพรสุนันตา นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ร่วมกิจกรรมประชาสัมพันธ์ โครงการระบบบริหารสถานการณ์รองรับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ของสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศ และภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชน ณ โรงแรมเลอเมริเดียน จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายวรวิทย์ ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิด เวลา สิบนาฬิกา ร่วมตรวจบูรณาการกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน ตรวจสอบนายจ้าง สถานประกอบกิจการ เพื่อสำรวจแรงงานต่างด้าว ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองลำพูน จำนวน สอง แห่ง พบการใช้แรงงานต่างด้าว รวมจำนวน แปด ราย เวลา สิบสี่นาฬิกา ร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดลำพูน ประชุมคณะกรรมการ ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ด้านแรงงานจังหวัดลำพูน ครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุม สอง ศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดลำพูน ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน โดยมีนายอนุพงษ์วาวงมูล รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธาน โดยก่อนวาระการประชุมได้มอบเกียรติบัตรผู้ชนะการประกวดรางวัลการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ ด้านการคุ้มครองแรงงานนอกระบบ ขวัญใจ กสร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที เข้าร่วมการฝึกอบรม ตามโครงการฝึกอบรมเพื่อสร้างทีมสหวิชาชีพ ด้านการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ภาคเหนือตอนบน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมโรงแรมแอทนครพิงค์ ตำบลช้างเผือก อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีพันตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมล ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นประธานในการเปิดการฝึกอบรม เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ร่วมตรวจบูรณาการกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน ในการตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการ และให้ความรู้เกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ นายจ้าง ลูกจ้าง ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ให้แก่ลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบจากการถูกเลิกจ้างจำนวน สิบเก้า ราย เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ร่วมตรวจบูรณาการกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน และกอรมนจังหวัดลำพูน ตรวจสอบนายจ้าง สถานประกอบกิจการ เพื่อสำรวจแรงงานต่างด้าว ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองลำพูน จำนวน สอง แห่ง พบการใช้แรงงานต่างด้าว รวมจำนวน สามสิบ ราย
วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ เสริมสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน แก้ไขและป้องกันการจัดระเบียบสังคมในพื้นที่จังหวัดลำพูน ณ ห้องประชุม โรงแรมแกรนด์ ป่าแอนด์รีสอร์ท อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน มีหน่วยงานเข้าร่วมประชุม สิบสี่ หน่วยงาน จำนวน สามสิบ คน เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ร่วมประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดลำพูน ครั้งที่ ห้าสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อขับเคลื่อนภารกิจ การดำเนินงานเฝ้าระวัง ป้องกันควบคุมโรคติดต่อ และโรคระบาดในจังหวัดลำพูน ณ ห้องประชุมจามเทวี ศาลากลางจังหวัดลำพูน โดยมีนายวรยุทธ นวรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธานในการประชุม เวลา เก้านาฬิกา ร่วมตรวจบูรณาการกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน ตรวจสอบนายจ้าง สถานประกอบการ เพื่อสำรวจแรงงานต่างด้าว ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองลำพูน จำนวน สาม แห่ง พบการใช้แรงงานต่างด้าว รวมจำนวน ยี่สิบเจ็ด คน วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกา เข้าร่วมประชุมชี้แจง นายจ้าง สถานประกอบกิจการ ที่มีการจ้างแรงงานต่างด้าว ภายใต้สถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และชี้แจงมาตรการ สวัสดิการที่พักอาศัย สำหรับลูกจ้าง ผ่านระบบ Zoom Meeting ณ ห้องประชุม อาคารศูนย์ราชการกระทรวงแรงงานจังหวัดลำพูน โดยมีนายแพทย์สุผล ตติยนันทพร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำพูน เป็นประธานในการประชุม เวลา สิบสี่นาฬิกา ร่วมประชุมกับภาคีเครือข่าย ประกอบด้วย ผู้อำนวยการสำนักงานนิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือ ผู้แทนสวนอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์ และบริษัทกลางคุ้มครอง ผู้ประสบภัยจำกัด ณ ห้องประชุม สำนักงานนิคมอุตสาหกรรมภาคเหนือ ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน เพื่อช่วยป้องกัน แก้ไขปัญหา และลดการสูญเสีย หรือบาดเจ็บนอกงานของลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ เวลา สิบนาฬิกา ตรวจเยี่ยมสถานประกอบกิจการ บริษัทบิ๊กซีซุปเปอร์เซ็นเตอร์ จำกัดมหาชน สาขาลำพูน ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับข้อกฎหมายคุ้มครองแรงงาน กฎหมายความปลอดภัยในการทำงาน อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน พร้อมส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์ และสวัสดิการแรงงานในสถานประกอบกิจการ เวลา สิบสามนาฬิกา ร่วมตรวจบูรณาการกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน ตรวจสอบนายจ้าง สถานประกอบกิจการ เพื่อสำรวจแรงงานต่างด้าว ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเขตพื้นที่อำเภอบ้านธิ จำนวน สิบ แห่ง พบแรงงานต่างด้าวกลุ่มเป้าหมาย จำนวน สิบห้า คน วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกา ร่วมตรวจบูรณาการกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงาน ตรวจสอบนายจ้าง สถานประกอบกิจการ เพื่อสำรวจแรงงานต่างด้าว ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเขตพื้นที่อำเภอบ้านโฮ่ง จำนวน สาม แห่ง พบการใช้แรงงานต่างด้าว จำนวน สามสิบแปด ราย เวลา สิบสามนาฬิกา ร่วมรับฟังการประชุมชี้แจง การพิจารณา ประเมินผลคะแนน สถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านแรงงานสัมพันธ์ และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องประชุม สำนักงานสวัสดิการ และคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำพูน วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ร่วมตรวจบูรณาการกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน และกอรมนจังหวัดลำพูน ตรวจสอบนายจ้าง สถานประกอบกิจการ เพื่อสำรวจแรงงานต่างด้าว ตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในเขตพื้นที่อำเภอลี้ อำเภอทุ่งหัวช้าง และอำเภอป่าซาง พบการใช้แรงงานต่างด้าว จำนวน สิบเอ็ด คน
สามารถติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ของสสค.ลำพูนได้ทุกสัปดาห์ สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ
สรคุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน